สวัสดีค่ะ
กราบสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพ่อเสียงครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อเสียงสวัสดีค่ะ
จะเลื่อนลูกหลานทุกคน
สาธุสาธุครับ
คุณพ่อเสียงหรือว่าอาจารย์เสียงเนาะครับผมเนาะ
ครับ อาจารย์เสียงหวยเด็ดครับ
อาจารย์เสียงหวยเด็ดค่ะท่านผู้
ครับผม
ส่วนมากอาจารย์ได้กับความฝันบ่ครับที่เลขที่เคยโชคดีมา
ชม
ฝันทั้งเทื่อก็ฝันว่าผีก็บอกทั้งเทื่อก็ฝันว่าเจ้าที่เจ้าทางทั้งเทื่อก็ฝันว่าคนตายแต่เก่าๆคน
ครับ
ผู้เมื่อเนี่ยอายุหลายแล้วฝันเกี่ยวแต่พวกหมู่พวกตายไป
อืม
ก็บอกมาหยังนี่ล่ะบอกเด็กบอกหวย
ครับ
ฝันแต่ว่าเมื่อนี่ไปงานศพของหลานมา
ไปงานศพของหลาน
มันผูกข้อตาย
โอ้
ห้วย
มันผูกข้อตาย
สั่งว่าเนาะ
ผูกคอตาย
ไปผูกข้อตายแต่ไอ้ผูกข้อตายมาแล้วเพิ่นไปเฮ็ดบุญน้ำมันอีกนานเหมือนก็เลยไอ้ซ้ำมาเป็นไปงานศพเธอมาซะ
โอ้ โอ้ ไปมามื้อนี้
พอจะมาเดี๋ยวนี้แกเขาโอ้เฮ็ดอิหยังให้เธอ
โอ้ครับ ครับ
แกเขาแกน้ำมาเดี๋ยวนี้
โอ้
ฝัน
เอาเสียใจนำครับ ขอแสดงความเสียใจนำหลายๆเนาะครับ
วานนี้
ใจนำเด้อพ่อ
เนาะ
ไปแล้วเมื่อคืนนี่ก็ฝันเกี่ยวเธอเนี่ยฝันเกี่ยวก็ได้ไปงานศพของเธอไปงานของเธอเมื่อคืนเนี่ยฝันว่าเธอ มาบอกเด็ก
ครับ
หมอนี่หมอตายผูกข้อตายนี่นะตายอยู่ข้างเฮือน
ครับ
เป็นผู้ชายที่บอกครับ
ผู้ชาย
ค่ะ
ฝันว่าเธอว่าบอกเด็กบอกหยังของตะกี้ก็อยู่น้ำกันกับเธออยู่น้ำกันกินทุกกินยึดน้ำกัน
ครับ
วันเธอมาตายอายุเธอนั่น40 ปี
40 ปี
40 ปี
ครับ
อายุเธอนั่น
อายุยังน้อยๆอยู่เนาะค่ะเนาะ
บาดนี่แต่ว่าเธอบอกนั่น ว่า397
บอก
3
397
397
397เธอบอกว่า397แต่ว่าไอ้เรียกว่าน่ะ44
บ้านเลขที่บ้าน
บ้านเลขที่
บ้านเด็ก 44แม่นที่ผูกข้อ
ที่ผูกคอตายใส่นั่น ครับ
อืม
ตายใส่
บ้านเลขที่
เดี๋ยวเธอบอกเจ้าที่
44ค่ะพี่น้อง
พอล่วงเจ้าซื้อรถเด้อมันสิออกนี่ล่ะคอยสิบอกเจ้า คอยสิบ่มาอีกแล้วว่าซั่น
อ๋อ
397 ครับ FC อายุ 40 ปี
ครับ 397ว่าเจอ397บาทก็บอกแล้วก็ สิลูกเลยได้ลูกไปเข้าห้องน้ำมานอนอีก
ครับ
มานอนเสือไปอีกคือจัง ก็คือมันนี่ละอีก
ครับ
พอล่วงซื้อเพิ่มมึงอีกแล้วว่าซั่น743 แม่น
743 อืม มันก็เป็นเลขสลับกันนิดหนึ่ง
743ตัวได้ห่วยกูได้ชื่อได้กูสิชื่อได้บ่743ได้ดอกว่าซั่น
ครับ
แต่ของได้ลูกพอดีลูกไปหากินกาแฟไปต้มน้ำร้อนก็ได้เว้ากับแม่หวานว่าเมื่อคืนว่าฝันว่าหลานมาบอกเด็กตื่นมาก็เลยไปงานของเธอเนี่ยมันเกี่ยวแก่กับที่เว้าเรื่องมันบ่ว่าไปงานไอ้ศพมันนี่
ค่ะ
อื
ค่ะ
มันมาบอกเด็กก็ได้ไปงานเพิ่นเขาจะมาเดี๋ยวนี้
ม
ครับ
แกเขาแกน้ำมาเดี๋ยวนี้
โอ้ ครับ
คือเขาก็บอกว่าซื้อได้แล้วเด็กม่วนนี่
ครับ
พระเจ้าสิบ่โสกันพอแห้งบ่คะพ่ออยู่งาน
ว่า โตกันอยู่ โตกว่าเด็กม่วนเนี่ยแต่ว่าแต่ของก็ได้ชื่อเอาหวยมาหันมาเบิ่งลอตเตอรี่มาหอดมันเพิ่นเบิดแต่บักขายลอตเตอรี่หั่น
ครับ
ก็เรียกบ่ได้น้ำมันเอามาขายสองคนก็เรียกบ่ได้จักโตว่าเสียวม่วนนี่ล่ะ
อืม
แสดงว่าเลขดังแฮงเขาเจ้าเอาเบิดแล้วเนาะ
เออดีละเด็กดีละเสื่องเบิ่งม่วนนี่สิไปซื้อเบิ่งอยู่
ค่ะ
ครับ
เออจักใบสองใบเบิ่งหรือคามันโศกหรือคาเพื่อไม่โศกให้ลาบ
อื
ค่ะ
เออ
ม
มันผูกข้อตายอายุมันก็นี่ล่ะ40 ปีเรียกว่าเรียกว่านั่น44เรียกว่าเฮือนเธอ
บ้านเลขที่44ครับ
แม่น นี่ล่ะนี่ล่ะ แต่ว่าเธอบอกกัน3 397แล้วก็ฝันไปอีกข้าวเรื่อง บาทนี่ก็มา743ห่วยมันจะวนแต่อีก3กับ7อยู่นี่ตัวนี่ตัว
โอ้ ครับ <chuckles>
เดี๋ยว เออ
เพิ่นมาให้โชคใหญ่ล่ะครับ
คือสิแม่นคือสิแม่น
ครับผมอุ้ยพอเสี่ยงสุดยอดครับ
เออ
FC เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะตัวเลขของพอเสี่ยงครับ ผีผูกคอตายครับหลานเนาะครับเนาะโอ้ยเพิ่นมาให้โชคแล้วครับ FC อายุนี่40ปีครับบ้านเลขที่44ครับ FC มาบอกเลข397 397ครับท่านผู้ชมเนาะ เสือบลับไปอีกครับ มาบอกอีกครับ4เอ้ย743 743ครับ FC นี่แหละครับเป็นตัวเลขบัวหลายหางครับลองเอาไปซื้อลอตเตอรี่กับพอเสี่ยงลองเบิ่งเนาะครับเนาะ397แล้วก็40หรือว่า743ครับ FC บ้านเลขที่44เนาะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ขอปิดคลิปไปเพียงซ้ำนี้ครับ FC เจอกันคลิปหน้าครับ แต่อย่าเพิ่งไปไสเด้อครับ FC มื้อนี้บ่าวแอมเราทงมีของดีมาฝาก FC ครับไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวนี้ของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
ไอ้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหล้วเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา ไม่ตามหมายยม
พู ดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่านเอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า หยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชมเอาไปใส่ได้เลยวิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชมเปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ครับเป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่งวัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าไส้ดีแห้งครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนหักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถูกเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถูกเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ยขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ